สวัสดีค่ะ ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนธันวาคม เดือนส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคุณครู krudang ธนพรนะคะ krudang ธนพรก็อยากจะนำเรื่องราวดีๆ ส่งให้กับทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่เรากำลังจะรวมนะคะ ขมวดส่งท้ายม้วนหางส่งท้ายปี เรา ควรที่จะรวบรวมเรื่องเก่าๆที่ลบๆทิ้งไปกับ ปีเก่า เราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งที่ดีๆกัน คิดดี คิดบวก คิดที่ทรงพลังนะ ไม่ว่าที่จะ เริ่มต้นที่ตื่นนอน กำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่ เรา รีเซ็ตจิตใหม่ รีเซ็ตจิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ นับหนึ่ง ที่ผ่านมาทิ้งไป ขอบคุณกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ที่สอนให้มีจิตสำนึกคุณ รู้สำนึกคุณ และรู้จักที่จะตอบแทนพระคุณ ขอบคุณอวัยวะ สามสิบสอง ประการที่ทรงพลัง ที่นำตัวเองข้ามปี ที่นำตัวเองข้ามวัน ข้ามเวลาอย่างทรงพลัง เพราะฉะนั้นไม่มีใครให้พลังงานเราได้ นอกจากตัวเราเอง ก็ขอบคุณครูโค้ชทุกท่านที่ให้ความรู้ ทั้งครูทางโลกและครูทางธรรม ที่เป็น เสมือน พลัง ที่ ผลักให้ไปต่อด้านดีนะคะ หนุนนำทุกสรรพสิ่งที่หนุนนำให้ krudang ธนพรนั้นไปต่อด้านดี เดือนนี้เป็นเดือนแห่ง วันคล้ายวันเกิด และเป็นเดือนที่ส่งท้ายปี ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีมีชัย ส่งท้ายปี ทั้งการเงินการงานความรักความสุข สุขภาพของทุกๆท่าน และทุกครอบครัวหมั่นสำนึก ขอบพระคุณตัวเอง สำนึกแก้ไขและไปต่อ สำนึกพระคุณตอบแทนพระคุณ รู้พระคุณในทุกๆเรื่องที่ สนับสนุนเรา ไม่ว่าจะเป็นเทวดารักษาตัวเรา เทวดารักษา ทุกสรรพสิ่งอยู่ในพื้นที่เจ้าที่เจ้าฐานที่บ้านของเรา บรรพบุรุษฝ่ายพ่อบรรพบุรุษฝ่ายแม่ ฝ่ายสามี ฝ่าย ฝ่ายพ่อสามี ฝ่ายแม่สามี ทุกสรรพสิ่งเพื่อนร่วมงานนะคะ และก็บริวารทั้งหลายเหล่านี้ที่สนับสนุนอยู่ขอให้มีทรงพลังทุกครั้งที่ เราทำความดี ขอให้บารมีของเทวดาผู้ปกปักรักษาอยู่ทรงพลังมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น โชคดีค่ะ